สวัสดีครับ พบกับผม MrEm วันนี้ผมจะมาพูดถึงพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ตั้งแต่ในอดีตกาลและในอนาคตข้างหน้า ว่าพระพุทธเจ้านั้นมีมาแล้วกี่พระองค์ แล้วแต่ละพระองค์มีลักษณะที่แตกต่างกันหรือไม่ แต่ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับพระพุทธเจ้ากันก่อนนะครับ ถ้าจะให้พูดง่ายๆ ภาษาบ้านๆเลย จริงๆแล้วพระพุทธเจ้าก็เปรียบเสมือนตำแหน่งตำแหน่งหนึ่งนะครับ ที่เป็นตำแหน่งสูงสุด ไม่ว่ามนุษย์คนไหนก็ปรารถนาที่จะเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้ และตำแหน่งพระพุทธเจ้านั้นก็ไม่ได้ผูกขาดหรือถูกล็อกเจาะจงไว้นะครับ ว่าต้องเป็นคนนี้เท่านั้นไม่มีใครมาเปลี่ยน เห็นไหมครับ ว่าจริงๆแล้วตอนแรกพระพุทธเจ้าในชาติใดชาติหนึ่งก็เป็นมนุษย์เหมือนๆกับเราเนี่ยแหละ แต่ท่านอาจจะเคยพบพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆมา แล้วได้ยินได้ฟังธรรม แล้วเกิดจิตที่เลื่อมใสศรัทธา เลยมีความคิดว่าเราเองก็จะปรารถนาพุทธภูมิเป็นพระพุทธเจ้าบ้างเช่นกัน ตอนปรารถนาอาจจะง่ายนะครับ แค่คิดในใจหรือกล่าวคำพูดออกมาว่าปรารถนาพุทธภูมิ แต่ตอนที่กำลังบำเพ็ญบารมีนี่สิ หนักหนาที่สุดเลย เพราะต้องบำเพ็ญนานมากๆ และในขณะที่กำลังบำเพ็ญบารมีอยู่ก็อาจจะพลาดทำผิดแล้วลงนรกก็เป็นได้ เพราะถ้าหากปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ในขณะนั้นคนที่ปรารถนาจะไม่บรรลุธรรม แม้แต่อริยบุคคลขั้นต้น อย่างเช่น โสดาบันก็จะไม่เป็น เพราะว่าท่านต้องบรรลุธรรมตรัสรู้ด้วยตัวของท่านเองเท่านั้นในชาติที่เป็นพระพุทธเจ้า นี่แหละครับก็เป็นความอันตรายอย่างหนึ่ง เพราะถ้าหากยังไม่เป็นอริยบุคคลขั้นต้นตั้งแต่โสดาบัน ก็ยังมีโอกาสที่จะตกนรกได้ตลอด อย่างพระอริยสงฆ์ในสมัยยุคของเรานั้น ก็ถอนความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าไปแล้วหลายรูปนะครับ เพราะเห็นแล้วว่าหนทางนั้นอีกยาวไกล แล้วก็อันตรายอย่างมาก อย่างผม ผมก็พอรู้จักกับคนที่มีความปรารถนาพุทธภูมิเป็นพระพุทธเจ้านะครับ อย่างในช่องของผมก็มี เอฟ ซี บางท่านนะครับ ที่ปรารถนาพุทธภูมิเป็นพระพุทธเจ้า ผมก็อนุโมทนาสาธุในความปรารถนาของเขาด้วย ขอให้เขาสำเร็จดั่งความปรารถนา แต่หากท่านใดที่คิดจะปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า ก็คิดและพิจารณากันเอาเองนะครับ เพราะเรื่องแบบนี้เราไม่สามารถพูดหรือออกความคิดเห็นอะไรได้เลย เราก็ควรศึกษาก่อนว่าถ้าปรารถนาพุทธภูมิแล้วต้องทำยังไง บำเพ็ญบารมีแบบไหน และความอันตรายในวัฏสงสารนี้จะเป็นยังไง แล้วถ้าหากผู้ที่ปรารถนาพุทธภูมิสั่งสมบารมีมาดีแล้ว บารมีใกล้เต็มแล้ว คนคนนั้นก็จะต้องมีชาติใดชาติหนึ่ง ไปเกิดในยุคของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง แล้วต้องให้พระพุทธเจ้าองค์นั้นพยากรณ์ก่อนว่าท่านนั้นจะได้เป็นพระพุทธเจ้าในภายภาคหน้า เมื่อถูกพระพุทธเจ้าทำนายแล้วก็จะเรียกว่านิยตโพธิสัตว์ ก็คือผู้ที่แน่นอนแล้วว่าจะต้องเป็นพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอนไม่มีเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าหากยังไม่ถูกพยากรณ์ก็จะเรียกว่าอนิยตโพธิสัตว์ ก็คือผู้ที่ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า แต่ยังไม่ชัวร์ว่าจะได้เป็นหรือเปล่า จะเป็นหรือไม่ได้เป็นก็ได้ ยังไม่แน่นอน และก็ยังสามารถถอนความปรารถนาได้ตลอดเวลา ถ้าหากว่าไม่อยากจะเป็นแล้ว แต่ผู้ที่ถูกพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าแล้ว จะไม่สามารถถอนความปรารถนาพุทธภูมิได้อีกแล้ว ยังไงก็ต้องเป็น เอาล่ะครับ พอมาถึงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องพระพุทธเจ้าทุกพระองค์กัน ที่พอจะมีปรากฏพระนามมาให้เห็น เพราะจริงๆแล้วพระพุทธเจ้านั้นอุบัติขึ้นมาเยอะมากๆ นับไม่ถ้วน ถ้าจะไล่ย้อนอดีตไปเรื่อยๆ ก็ไม่มีทางจบแน่นอน แต่ก่อนอื่น ก่อนที่จะพูดถึงพระพุทธเจ้าในอดีตที่ผ่านมานั้น ผมอยากให้ทุกท่านมาเคลียร์สมองกันก่อน เอาความรู้ในสมัยนี้ สิ่งแวดล้อมในสมัยนี้ออกไปก่อน เพราะว่าเรื่องของพระพุทธเจ้านั้น ถ้าผมพูดไป ทุกคนอาจจะคิดกันว่า มันเป็นไปได้หรือเรื่องแบบนี้ ก็เพราะว่าในยุคของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์นั้น ไม่ว่าจะเรื่องของอายุ เรื่องของส่วนสูง มันไม่เท่ากัน บางยุคมนุษย์มีอายุได้เป็นแสนปี บางยุคมนุษย์มีร่างกายที่ใหญ่โตกันมากๆ ดังนั้นผมอยากจะให้ทุกท่านเคลียร์สมองกันก่อน อย่ามอง อย่าเอายุคที่เราอยู่เป็นศูนย์กลางของทุกๆยุค เพราะถ้าเอาจริงๆแล้ว ยุคของเรานี้ก็เป็นแค่เศษเสี้ยวของยุคยุคหนึ่ง ที่วนเวียนอยู่ในระบบวัฏฏะสงสารนี้ อย่าพยายามคิดกันไปเองว่า มนุษย์ในยุคปัจจุบันร่างกายสูงเท่านี้ มีอายุขัยได้เท่านี้ ยุคอื่นๆก็ต้องเหมือนๆกับเราสิ อย่าไปคิดแบบนั้น เพราะไม่ว่ายังไงก็ตามแต่ ยุคที่เราอยู่อีกไม่นานมันก็จะหายไป เช่นเดียวกับยุคก่อนๆที่เกิดขึ้นมาตั้งอยู่แล้วก็ดับไป แม้แต่โลกใบนี้ที่เราอยู่ก็เคยแตกดับสลายหายไป แล้วก็เกิดใหม่ไม่รู้ต้องกี่รอบแล้ว มันก็เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยไปเรื่อยๆ ไม่จบไม่สิ้น ตอนนี้ก็มาเข้าเรื่องของพระพุทธเจ้าในอดีตที่เคยอุบัติมาที่มีปรากฏพระนามมาให้เห็น คือย้อนกลับไปประมาณสี่อสงไขยแสนกัปที่แล้ว ในกัปกัปนั้นจะเรียกว่าสารมันทกัป ก็คือมีพระพุทธเจ้าสี่พระองค์ได้อุบัติขึ้นมาในกัปนั้น เลยเรียกว่าสารมันทกัป โดยองค์แรกจะมีพระนามว่าพระตัณหังกรพุทธเจ้า ผู้ทรงกล้าหาญ ประสูติในตระกูลกษัตริย์ พระวรกายสูงสิบแปดศอก มีอายุได้ สองหมื่น ปี องค์ที่สอง พระเมธังกรพุทธเจ้า ผู้ทรงมียศใหญ่ ประสูติในตระกูลกษัตริย์ มีพระวรกายสูงสิบแปดศอก มีอายุได้ เก้าหมื่น ปี องค์ที่สาม พระสารนังกรพุทธเจ้า ผู้ทรงเกื้อกูลแก่โลก ประสูติในตระกูลกษัตริย์ มีพระวรกายสูงสิบแปดศอก มีอายุได้ หกหมื่น ปี องค์ที่สี่ พระทีปังกรพุทธเจ้า ผู้ทรงไว้ซึ่งปัญญาอันรุ่งเรือง ประสูติในตระกูลกษัตริย์ มีพระวรกายสูงแปดสิบศอก มีอายุได้ หนึ่งแสน ปี พระทีปังกรพุทธเจ้า ก็คือพระพุทธเจ้าที่พยากรณ์พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเราไว้นะครับ ในสมัยพระพุทธเจ้าของเราเกิดเป็นสุเมธดาบส พระทีปังกรพุทธเจ้าก็ได้พยากรณ์ไว้ว่า สุเมธดาบสผู้นี้จะได้เป็นพระพุทธเจ้าพระนามว่าพระโคดมพุทธเจ้าในภายภาคหน้านะครับ ส่วนพระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์นี้ก็อยู่ในกัปเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ พอพูดถึงเรื่องส่วนสูงแล้วอายุแล้วจะต่างกับยุคของเรามากเลยนะครับ ในยุคยุคนั้นมนุษย์สูงกันหลายเมตรเลย แล้วมีอายุไขนานด้วย และต่อมาอีกหนึ่งอสงไขย พระพุทธเจ้าองค์ที่ห้า พระโกฏัญญะพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นประมุขแห่งหมู่ชน ประสูติในตระกูลกษัตริย์ มีพระวรกายสูงสิบแปดศอก มีอายุได้หนึ่งแสนปีในกัปนี้จะมีพระพุทธเจ้าอุบัติเพียงพระองค์เดียว ก็จะเรียกกัปนี้ว่าสาลกัป ต่อมาอีกหนึ่งอสงไขย พระพุทธเจ้าองค์ที่หก พระสุมังคละพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นบุรุษผู้ประเสริฐ ประสูติในตระกูลกษัตริย์ มีพระวรกายสูงแปดสิบศอก มีอายุได้ เก้าหมื่น ปี องค์ที่เจ็ด พระสุมาณพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นบุรุษมีพระหทัยงาม ประสูติในตระกูลกษัตริย์ มีพระวรกายสูงเก้าสิบศอก มีอายุได้ เก้าหมื่น ปี องค์ที่แปด พระเรวัตพุทธเจ้า ผู้เพิ่มพูนความยินดี ประสูติในตระกูลกษัตริย์ มีพระวรกายสูงแปดสิบศอก มีอายุได้ หกหมื่น ปี องค์ที่เก้า พระโสภิตพุทธเจ้า ผู้สมบูรณ์ด้วยพระคุณ ประสูติในตระกูลกษัตริย์ มีพระวรกายสูงห้าสิบแปดศอก มีอายุได้ เก้าหมื่น ปี พระพุทธเจ้าองค์ที่หก เจ็ด แปด และเก้า จะอุบัติขึ้นในกัปเดียวกัน เลยเรียกกัปนั้นว่าสารมันทกัป ต่อมาอีกหนึ่งอสงไขย พระพุทธเจ้าองค์ที่สิบ พระอโนมัทสีพุทธเจ้า ผู้อุดมสูงสุดในหมู่ชน ประสูติในตระกูลกษัตริย์ มีพระวรกายสูงห้าสิบแปดศอก มีอายุได้ หนึ่งแสน ปี องค์ที่สิบเอ็ด พระปทุมพุทธเจ้า ผู้ทำให้โลกสว่าง ประสูติในตระกูลกษัตริย์ มีพระวรกายสูงห้าสิบแปดศอก มีอายุได้ หนึ่งแสน ปี องค์ที่สิบสอง พระนารถพุทธเจ้า ผู้เป็นสารถีประเสริฐ ประสูติในตระกูลกษัตริย์ มีพระวรกายสูงแปดสิบแปดศอก มีอายุได้ เก้าหมื่น ปี พระพุทธเจ้าองค์ที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง จะอยู่ในกัปเดียวกัน เลยเรียกกัปนั้นว่าวรกัป ต่อมาอีกแสนกัปพระพุทธเจ้าองค์ที่สิบสามพระปทุมุตตรพุทธเจ้าผู้เป็นที่พึ่งของหมู่สัตว์ประสูติในตระกูลกษัตริย์มีพระวรกายสูงห้าสิบแปดศอกมีอายุได้หนึ่งแสนปีในกัปนี้จะมีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นเพียงพระองค์เดียวเลยเรียกกัปนี้ว่าสารกัป พอสิ้นสุดศาสนาของพระปทุมุตตรพุทธเจ้าแล้วก็จะเป็นสุญญกัปก็คือกัปที่ไม่มีพระพุทธเจ้ามาอุบัติเลยแล้วก็ล่วงเลยไปถึง เจ็ดหมื่น กัปต่อมาก็มีพระพุทธเจ้าองค์ที่สิบสี่อุบัติขึ้นคือพระสุเมธพุทธเจ้าผู้ทรงหาบุคคลเปรียบมิได้ประสูติในตระกูลกษัตริย์มีพระวรกายสูงแปดสิบแปดศอกมีอายุได้ เก้าหมื่น ปี องค์ที่สิบห้าพระสุชาตพุทธเจ้าผู้เลิศกว่าสัตว์โลกทั้งปวงประสูติในตระกูลกษัตริย์มีพระวรกายสูงห้าสิบศอกมีอายุได้ เก้าหมื่น ปีพระพุทธเจ้าองค์ที่สิบสี่ สิบห้าจะอยู่ในกัปเดียวกันเลยเรียกกัปนั้นว่ามันทกัป ต่อมาอีกหนึ่งกัปพระพุทธเจ้าองค์ที่สิบหกพระปิยทัสสีพุทธเจ้าผู้ประเสริฐกว่าหมู่นรชนประสูติในตระกูลกษัตริย์มีพระวรกายสูงแปดสิบศอกมีอายุได้ เก้าหมื่น ปี องค์ที่สิบเจ็ดพระอัฏฐทัสสีพุทธเจ้าผู้ทรงมีพระกรุณาประสูติในตระกูลกษัตริย์มีพระวรกายสูงแปดสิบศอกมีอายุได้หนึ่งแสนปี องค์ที่สิบแปดพระธรรมทัสสีพุทธเจ้าผู้บรรเทาความมืดประสูติในตระกูลกษัตริย์มีพระวรกายสูงแปดสิบศอกมีอายุได้หนึ่งแสนปี พระพุทธเจ้าองค์ที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดจะอุบัติขึ้นในกัปเดียวกันเลยเรียกกัปนั้นว่าวาลกัป ต่อมาอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย กับอีกหกกัปพระพุทธเจ้าพระองค์ที่สิบเก้าพระสิทธัตถะพุทธเจ้าผู้หาบุคคลเสมอเหมือนมิได้ในโลกพระสิทธัตถะพุทธเจ้าในที่นี้ไม่ใช่เจ้าชายสิทธัตถะนะครับแต่เป็นพระพุทธเจ้าพระนามว่าสิทธัตถะประสูติในตระกูลกษัตริย์มีพระวรกายสูงหกสิบศอกมีอายุได้หนึ่งแสนปีกัปนี้จะมีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นเพียงหนึ่งพระองค์เลยเรียกกัปนี้ว่าสาลกัป ต่อมาอีกหนึ่งกัปพระพุทธเจ้าองค์ที่ยี่สิบพระติสสะพุทธเจ้าผู้ประเสริฐกว่านักปราชญ์ทั้งหลายเกิดในตระกูลกษัตริย์มีพระวรกายสูงหกสิบศอกมีอายุได้หนึ่งแสนปี องค์ที่ยี่สิบเอ็ดพระปุตสะพุทธเจ้าผู้ประทานธรรมอันประเสริฐเกิดในตระกูลกษัตริย์มีพระวรกายสูงห้าสิบแปดศอกมีอายุได้ เก้าหมื่น ปีพระพุทธเจ้าองค์ที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดจะอุบัติในกัปเดียวกันเลยเรียกกัปนั้นว่ามันทกัป ต่อมาอีกหนึ่งกัปพระพุทธเจ้าองค์ที่ยี่สิบสองพระวิปัสสีพุทธเจ้าผู้หาที่เปรียบมิได้เกิดในตระกูลกษัตริย์มีพระวรกายสูงแปดสิบศอกมีอายุได้ แปดหมื่น ปี ในกัปนี้จะมีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นเพียงหนึ่งพระองค์เลยเรียกกัปนี้ว่าสาลกัป ต่อมาอีกห้าสิบเก้ากัปพระพุทธเจ้าองค์ที่ยี่สิบสามพระสิกขีพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเกื้อกูลแก่สัตว์เกิดในตระกูลกษัตริย์มีพระวรกายสูงเจ็ดสิบศอกมีอายุได้ เจ็ดหมื่น ปี องค์ที่ ยี่สิบสี่ พระเวสสัพภูพุทธเจ้า ผู้ประทานความสุข เกิดในตระกูลกษัตริย์ มีพระวรกายสูง หกสิบ ศอก มีอายุได้ เจ็ดหมื่น ปี พระพุทธเจ้าองค์ที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ จะอุบัติในกัปเดียวกัน เลยเรียกกัปนี้ว่ามันทกัป ต่อมาอีก ยี่สิบเก้า กัป หรือกัปปัจจุบันของเรานั้น พระพุทธเจ้าองค์ที่ ยี่สิบห้า อุบัติขึ้น คือพระกากุสันทพุทธเจ้า ผู้นำสัตว์โลกออกจากกิเลส เกิดในตระกูลพราหมณ์ มีพระวรกายสูง สี่สิบ ศอก มีอายุได้ สี่หมื่น ปี องค์ที่ ยี่สิบหก พระโกนาคมพุทธเจ้า ผู้หักเสียซึ่งกิเลส เกิดในตระกูลพราหมณ์ มีพระวรกายสูง สามสิบ ศอก มีอายุได้ สามหมื่น ปี องค์ที่ ยี่สิบเจ็ด พระกัสสปะพุทธเจ้า ผู้สมบูรณ์ด้วยสิริ เกิดในตระกูลพราหมณ์ มีพระวรกายสูง ยี่สิบ ศอก มีอายุได้ สองหมื่น ปี พระกัสสปะพุทธเจ้าก็เคยพยากรณ์พระพุทธเจ้าของเรานะครับ ในตอนนั้นพระพุทธเจ้าของเราก็ได้เกิดในตระกูลพราหมณ์ ชื่อว่าโชติปาละ องค์ที่ ยี่สิบแปด หรือก็คือองค์ปัจจุบันของเรา พระโคดมพุทธเจ้า ผู้ประเสริฐแห่งหมู่สักยะราช เกิดในตระกูลกษัตริย์ มีพระวรกายสูง สี่ศอก มนุษย์ในยุคนี้จะมีอายุได้ประมาณ หนึ่งร้อย ปี อายุจะสั้นหรือยาวก็อยู่ที่คุณธรรมที่ทำมา และหลังจากสิ้นสุดศาสนาของพระโคดม ก็จะเป็นยุคของพระศรีอริยเมตไตร พระศรีอริยเมตไตรจะเกิดในตระกูลพราหมณ์ มีพระวรกายสูง แปดสิบ ศอก มีอายุได้ถึง แปดหมื่น ปี ทั้งพระกากุสันทพุทธเจ้า พระโกนาคมพุทธเจ้า พระกัสสปะพุทธเจ้า พระโคดมพุทธเจ้า และพระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้า ทั้งห้าพระองค์นี้จะเกิดในกัปเดียวกัน เลยเรียกกัปนี้ว่าภัทรกัป คือเป็นกัปที่เจริญที่สุดแล้ว เพราะมีพระพุทธเจ้าถึงห้าพระองค์อุบัติในกัปนี้ ถือว่าเป็นสิ่งที่หาได้ยากมากๆ และคุณสมบัติการเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้แก่ หนึ่ง ต้องเกิดเป็นมนุษย์ สอง ต้องเกิดเป็นบุรุษเพศ ก็คือเพศชาย สาม ต้องมีเหตุสมบูรณ์ คือมีนิสัยบารมี พร้อมทั้งการปฏิบัติ อันเป็นเหตุที่จะทำให้บรรลุอรหันต์ได้ แต่ด้วยเนื่องจากปรารถนาพุทธภูมิ จึงไม่สามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ ก็คือต้องมีบารมีเต็มเปี่ยมในการที่จะมาบรรลุธรรม สี่ ต้องเคยได้เห็นพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆ เกิดทัน ได้เข้าเฝ้า และได้ทำความดีถวายพระพุทธเจ้า พระองค์ใดพระองค์หนึ่งมาก่อน ห้า ต้องเคยบรรพชา เช่น เป็นนักบวช ฤาษี ดาบส หก ต้องถึงพร้อมด้วยอภิญญาห้า สมาบัติแปด มีสมาธิ มีจิตสูง จนเกิดเป็นความรู้ ความเห็นเกินกว่ามนุษย์สามัญปกติ เช่น มีหูทิพย์ ตาทิพย์ เป็นต้น เจ็ด ต้องถึงพร้อมด้วยอธิการ คือการกระทำอันดียิ่ง จนถึงการบริจาคชีวิตของตนเองก็ยอมทำได้ แปด มีฉันทะ คือมีความพอใจในการเป็นพระพุทธเจ้าอย่างแรงกล้า มีอุตสาหะ ความพยายามอันยิ่งใหญ่ จนเปรียบเสมือนว่ายอมเหยียบย่ำโลกทั้งใบที่เต็มไปด้วยขวากหนาม หอก ดาบ หรือถ่านเพลิงก็ยอมได้ และในตอนที่พระโพธิสัตว์จะลงมาเกิดเพื่อตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ก็จะพิจารณาสิ่งต่างๆห้าประการ จะเรียกว่ามหาวิโลกนะห้าประการ โดยประการแรกจะพิจารณาเรื่องกาล หมายถึงจะพิจารณาเรื่องของอายุขัยมนุษย์ก่อน ว่ามนุษย์ในยุคนั้นต้องเป็นมนุษย์ที่มีอายุระหว่าง หนึ่งร้อย ปีถึง หนึ่งแสน ปี จะไม่สูงหรือต่ำไปกว่านี้ ถ้าเกิดว่าพระพุทธเจ้ามาโปรดมนุษย์ในยุคที่มีอายุเกิน หนึ่งแสน ปีแล้วพระพุทธเจ้าสอนเรื่องต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย เขาก็จะไม่เชื่อ เพราะในยุคนั้นเป็นยุคที่มนุษย์มีอายุขัยยืนยาวมากๆ จนไม่ค่อยจะเห็นเรื่องของการเกิด การแก่ การเจ็บ การตาย สอนไปก็อาจจะไม่เข้าใจ ส่วนในยุคที่มนุษย์มีอายุเฉลี่ยต่ำกว่า หนึ่งร้อย ปีลงไป พระพุทธเจ้าก็จะไม่อุบัติ เพราะว่ามนุษย์ในยุคนั้นเป็นมนุษย์ที่มีกิเลสหนาเกินไปกว่าจะสอนได้ สอนไปก็ไม่สนใจ อย่างเช่น ยุคมิคสัญญีที่มนุษย์จะมีกิเลสหนากันมากๆ ประการที่สองจะพิจารณาเรื่องทวีป พระพุทธเจ้าจะพิจารณาว่าในทวีปนั้นยุคนั้นสติปัญญาของคนในทวีปนั้นเป็นยังไงบ้าง สติปัญญาได้ถูกพัฒนาหรือยัง อย่างเช่น ถ้าไปอยู่ในยุคบ้านป่าเมืองเถื่อน มนุษย์ยังกินเนื้อมนุษย์กันอยู่ การอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไรในยุคนั้น เพราะว่าสติปัญญาความเพียรของคนในยุคนั้นต่ำเกินไป ประการที่สามจะพิจารณาเรื่องของประเทศ ก็จะพิจารณาประเทศต่อ ต้องไปอยู่ในประเทศที่เจริญแล้ว ที่เหมาะแก่การสอนธรรมให้คนเข้าใจได้ ไม่ใช่ไปอยู่ในประเทศที่คนไม่ค่อยสนใจธรรมะ เห็นไหมครับ พิจารณาเรื่องทวีปแล้วก็ยังต้องพิจารณาเรื่องประเทศต่อ ประการที่สี่ พิจารณาเรื่องสกุล คือต้องอยู่ในตระกูลที่สูงที่สุด อย่างเช่น พราหมณ์ หรือกษัตริย์เท่านั้น แล้วก็ต้องดูว่าแต่ละช่วง ช่วงไหนตระกูลไหนสูงกว่า อย่างเช่น ตระกูลกษัตริย์กับพราหมณ์แต่ละยุคก็ต่างกันนะครับ บางยุคตระกูลพราหมณ์สูงกว่ากษัตริย์ บางยุคตระกูลกษัตริย์สูงกว่าพราหมณ์ ประการที่ห้า พิจารณาเรื่องพระมารดา คือพระมารดาต้องเป็นผู้ที่มีศีลห้าบริสุทธิ์ ไม่เป็นคนที่โลเลในบุรุษ ไม่ดื่มสุรา และได้บำเพ็ญบารมีมาตลอดแสนกัป นี่แหละครับ ก็เป็นเรื่องของพระพุทธเจ้า จริงๆแล้วยังมีอีกเยอะเลยนะครับ ในการสร้างบารมีของพระพุทธเจ้า ในบางชาติก็เผลอทำบาปก็มี ยังไงเดี๋ยวผมจะมาเก็บรายละเอียดในคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ผมก็ขอสรุปย่อๆไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาทำแบบละเอียดอีกทีนึง ถ้าเกิดว่าใครฟังคลิปนี้แล้วชอบ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ผม MrEm ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ